พี่น้องเอ๋ยมื้อดังนั้นเป็นงานแต่งลูกสาวกกของยายโพคนมักเมาเพิ่นได้เอาดอกบัวซ้อน ตอนมื้องานได้ไปจ้างอิเล็กโทรนดอกวงหนึ่งซึ่งเป็นวงน้อยๆอยู่แถวบ้านไปซอยงาน
โอ้มาแล้วบ่มาแล้วบ่เออมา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 เชิญเชิญเชิญเขามาทางในเป็นละมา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 
หวัดดีใหญ่หวัดดีดิหวัดดียาย
โอ้ แม่นภายในละนี่ใส่ละภายเป็นวันหนาว่าไงล่ะ
โอ้ก็ลูกเองนี่ละใหญ่
โอ้ นี่บ่ต่อยนั่นล่ะ
แม่แล้วใหญ่แม่
เอาละอันนี้ไปละเนี่ยนะคือคือคือเคยเห็นอยู่ในมิวสิก เพลงหยังก็เนาะโอ้โอ้โอ้ผู้เบาเฮิมผู้เบาเฮิมโอ้
นั่นปลากล้วยตัวนี้
โอ้เลิกเอาไปแล้วเลิกเอาแล้วป้ากล้วยมิวสิกอ่านั่นมันบอก
จากนั้นหลังจากตั้งตู้แล้วก็เปิดเครื่องดำลองเสียงภายลูกสาวกะลำเลียงเอาอาหารดอกมาคำมีส้มตำกับก้อยซอยสันมาเพียแหน่พี่น้องเอ๋ยมีแต่แนวแสบๆแต่ป้ากล้วยกินบ่ไหว ป้ากล้วยผัดบ่กินพี่น้องเอ๋ย
อ้าวอ้าวป้ากล้วยคือบ่กินน้ำหมูละนะ
อ๋ออ๋ออ๋อป้ากล้วยเราบ่กินดิบตัวพออีกอย่างศีลมันก็หยาบเรายำบ่ได้แขวเราบ่ดี
เออเออเออเบิ่งสั่นละสั่นละเอ้เอ้เอ้น้องเอ้ยเอ้น้อง
แม่นหยังพ่อ
เออคือ คือเรียนรู้ดูเด้ออันนั้นสิเดี๋ยวมันก็หยาปลากล้วยเรากินบ่ได้อ่า อ้าวอันนี้ลูกเอาตำมาคงเลยไปขวมาให้เราเด้อ
ฮะคือว่าแนวนั้นพ่อ
เออนะ ปลากล้วยเรากินดิบบ่ได้มึงก็เอา ตำมาคงนี่ไปขัวแล้วมาให้เรา สิ้นแล้วยำบ่ได้ มึงเข้าใจบ่ไปไปไป